ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับ ตอนนี้เราก็มาในของแอปนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็แอปนี้ได้มาจากสามารถโหลดมาจากอ่า Play Store ได้นะครับผมถ้าใครยังอ่า ไม่พิมพ์ชื่อหรือว่าอยากทำการด่วนก็คือกดลิงก์จากใต้คลิปของผมไปแล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม ว่าแอปนี้ทำการ ถอนได้จริงไหมอ่าส่วนตรงนี้ก็คือของผมว่าถอนได้จริงนะผมผมเคยถอนมาแล้วสองดอลลาร์นะแต่ว่าใช้เวลาประมาณอ่าสิบห้าวันนะผมเนาะก่อนที่เงินของผมจะเข้ามานะผมก็ อ่า ตามนี้เลยนะครับผมก็ถอนเข้า PayPal นะครับผมก็คือตอนที่เราสมัครนี้เราขอผมขอแนะนำว่า ให้ใช้อีเมลของอ่าทางการ PayPal นะผมใช้อีเมลนะ ของอ่าที่เราใช้ในการสมัคร PayPal นะผมเพื่อการสมัครแอดตัวนี้นะครับผม เพื่อทำการถอนถึงจะถอนง่ายนะครับผมไม่อาจจะยุ่งยากเนาะเพื่อเวลาถอนถึงจะถอนได้ง่ายนะผมอืมก็ประมาณนี้ คือเว็บนี้อ่าไม่ใช่ดิแอปนี้นะผมผมทำการถอนอยู่ที่สองดอลลาร์นะผมก็ค่าต่ำอยู่ที่สองดอลลาร์คือค่าธรรมเนียมเขาจะทางอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า ดอลลาร์นะผมเงินก็จะเข้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็เงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะผมก็อันนี้คือผมได้ถอนมานานแล้วแหละนะครับผมก็ถอนอยู่ที่สองดอลลาร์นะครับผมแต่ว่า ตอนอ่าตอนแรกๆก็คือ มันยังไม่เปลี่ยนกฎนะครับผมก็ถอนได้แต่ว่าตอนนี้คือผมจะต้องเล่นอีกสักประมาณอีกสิบห้าวันนะผมถึงจะถอนได้นะครับ นะอีกสิบห้าวันผมถึงจะถอนได้นะครับผมก็ ผมต้องรออีกนะครับผมเพราะว่าเขามีการอัปเดตมาใหม่เนาะมันรีนะผม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยังถอนได้อยู่ไหมนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมถอนขั้นแรกก็คือถอนมานานแล้วนะครับผมถือว่าถอนได้นะครับเพราะว่าโหลดมาจาก Play Store เนาะ ส่วนขั้นตอนในการสมัครนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการกดมาปุ๊บแล้วก็มันจะมีให้เชื่อมอ่าเชื่อมอีเมลหรือว่าเราจะทำการสมัครอ่าผ่านอ่าเชื่อม Facebook อะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมทางการสมัครหรือว่าเชื่อมอีเมลที่ตรงกับ PayPal นะผมเพื่อทำการถอนถึงจะง่ายนะครับผมอาจจะ เพื่อไม่ให้ยุ่งยากเกินไปนะผมเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมที่ ไม่เชื่อมอ่าอีเมลทางผ่าน ทางของที่สมัครใช้ในการ PayPal นะผมก็คือ ตอนที่เราจะถอนเนี่ยตรงนี้อาจจะมีปัญหาเนาะก็อธิบายในของส่วนตรงนี้เอาไว้ก่อนนะผมถ้าไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะผมแอปนี้นะครับผมขั้นตอนในการทำงานก็มีไม่ยากนะครับผมถ้าเข้ามาปุ๊บนะครับผมให้กดตรงค้อนนี้ครับผมฮะ ให้กดตรงนี้ไปเลยนะครับผมอ่ะแป๊บนะครับเหมือนว่า <laughs> อันนี้จะไม่เห็นนะครับผมให้เปลี่ยนสีก่อนนะครับ ให้กดตรงค้อนนี้นะครับผมอ่ะกดยังไงก็ได้ครับผมให้แท่งสีเหลืองเนี่ยเต็มนะครับผมให้เต็มแล้วก็ มันจะไม่ให้ครบมันมันมันก็จะครบนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ก็มานี้เขาจะมีให้เราอย่างเช่นอ่ายี่สิบดอลลาร์ยี่สิบสองดอลลาร์ประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเก็บมาได้อยู่ที่ อ่า สี่ร้อยดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่เอาเงินดอลลาร์แล้วนะครับผมเพราะว่าเงินดอลลาร์นี้จะยุ่งยากหน่อยผมจะเอาเหรียญนะครับผมนะ คือ <laughs> เงินดอลลาร์ไม่เอาครับเอาเหรียญเดียวครับผมนะ อ่าก็จะได้เหรียญนะครับผมนะก็ตามนี้นะผมคือเงินดอลลาร์นี้นะครับผมก็คือเวลาในเวลาในการถอนก็จะถอนยากหน่อยเพราะว่า อ่าเงื่อนไขในการถอนของเงินดอลลาร์นะครับผมเดี๋ยวเราแป๊บนะโอเคนะครับผมก็คือเมื่อกี้โฆษณาขึ้นนะครับผมอ่ะก็คือแอปนี้ก็จะมีโฆษณาเนาะอย่างเช่นเราดูในการโฆษณานะครับผมมันก็จะมีให้เราคือส่วนในการเล่นก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นให้เรากดมารับฟรีอ่าจะเหรียญตรงนี้นะครับผมเหรียญนะครับผมก็ รับฟรีนะครับผมหรือว่าดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าแชทอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็คือเชิญเพื่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวิธีนี้ก่อนนะครับผมเพื่อในการง่ายสุดนะครับผมก็คือผมจะอธิบายในการถอนของเงินดอลลาร์ที่ บอกท่านผู้ชมว่าทำไมผมจึงจะไม่เอาสองดอลลาร์นะครับผมเพราะว่า ผมยังไงผมก็จะเอาเหรียญก็คือตรงนี้นะครับผม ให้เรากดไปที่นะครับผม R นี่นะครับผม PayPal ตรงนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดดอลลาร์นะครับผม เพราะว่าตรงนี้คือผมมีได้แต่ว่าผมยังถอนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้นะครับผม กดไปที่หนึ่งดอลลาร์นะครับผมอ่ะห้าดอลลาร์นี้แล้วกันนะครับผม เงื่อนไขก็คือผมต้องเล่นอยู่อ่าผมต้องเล่นให้ครบเท่าไหร่ อ่าสิบห้าวันนะครับผมแล้วก็อ่าจำนวนการเล่นแต่ละวันของผมนะครับผมจำนวนการเล่นแต่ละวันของผมต้องครบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ วันตรงนี้ผมครบแล้วผมทั้งหมด ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมนะ และส่วนตรงนี้ก็คือตรงยากสุดเลยนะครับผมก็คือตรงนี้จะเป็นตรงยากสุดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้คือเราต้องดูโฆษณาของเขาให้ถึงแปดร้อยครั้งแต่ว่าตรงนี้ผมดูถึง สองพัน อ่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับผมก็คือยังผมยังไม่ผ่านเงื่อนไขตรงที่สิบห้าวันนี้นะครับก็ยังไม่ผ่านเงื่อนไขนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกๆจริงๆผ่านแล้วแหละแต่ว่าเขามีการอัปเดตแอปนะครับผมก็คือมันจะทำให้ผมเริ่มใหม่ก็คือผม ยังไม่ถึงสิบห้าวันก็ยังถอนไม่ได้นะครับผมเนาะ แต่นะครับผมก็คือพอมาถึงตรงที่อ่าเท่าไหร่ล่ะอ่ายี่สิบดอลลาร์นี้ผมก็ผ่านแล้วนะครับผมแต่ว่า อ่ามาตรงที่ของอ่าเท่าไหร่ละแป๊บๆนะครับลืมลืมเอ่อมาตรงที่ห้าสิบดอลลาร์นี้นะครับผมก็คือตรงนี้มันจะมีอยู่ ห้าพัน นะครับผมผมได้อยู่ที่แค่ สองพัน ผมอยู่ที่แค่ สองพัน นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ถึง ห้าพัน นะครับผมอยู่ที่ สองพัน ผมยังไม่ถึง ห้าพัน นะผมก็คือผมยังไม่ผ่านแล้วก็จำนวนวันก็ยังไม่ผ่านเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คืออ่าข้างล่างนี้เป็นของการดูโฆษณาของเขานะครับผม ดูโฆษณานี้ยังไงถึงจะได้นะผมก็คือการดูโฆษณานี้มาแบบนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตรงโฆษณาที่ผมบอกก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ อย่างเช่นเรากดไปปุ๊บนะครับผมเรากดตรงอ่าตรงไหนวะตรงไหนน่าจะมีโฆษณา อ่า แป๊บนะครับ <laughs> เดี๋ยว กดให้ดูก่อนนะครับผมเพราะว่าโฆษณามันจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า มันจะอยู่ตรงเหรียญนะครับผมอย่างเช่นของการดอลลาร์นี่นี่นี่นะครับผมถ้าเรากดได้เหรียญปุ๊บนะครับผมมันถ้าเรากดได้เหรียญปุ๊บตรงนี้คือเหรียญนะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญนะครับผมที่สะสมอยู่ข้างบนนี้นะครับผมนะถ้าเรากดได้เหรียญจากตรงนี้นะครับผมก็คือเราต้องกดดูโฆษณาตรงนี้ให้ครบตามจำนวนที่เขาได้บอกไว้อย่างเช่นผม จำนวนที่เขาบอกไว้ ห้าพัน ก็คือ ห้าพัน อยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์เนาะจำนวนโฆษณานะครับผมถ้าผมดูครบ ห้าพัน แล้วก็จำนวนวันที่ผมเล่นครบถึงจะสามารถถอนได้นะผม แต่ว่าถ้าผู้ชมกดตรงนี้ไปปุ๊บไม่ดูโฆษณาตรงนี้จะ จากในการถอนเงินดอลลาร์จากตรงนั้นก็คือมันจะถอนไม่ได้ก็คือมันจะไม่ขึ้นให้เรานะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นให้เรานะ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับผมถ้าเราไม่ได้กดดูโฆษณาจากวิดีโอตรงนี้นะครับแต่เราไปกดดูจากเราไปกดตรงรับเหรียญนี้นะครับผมมันก็จะ ไม่สามารถถ้าเรากดรับเหรียญปุ๊บนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผม ตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับมันก็จะอยู่ที่เก่าสองร้อยอ่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ อยู่ที่เดิมนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมที่ทำการดูนะครับโอเคนะผมก็คือผมได้ทางกดไว้ให้ดูนะแต่ถ้าเรากดดูโฆษณามันก็จะขึ้นให้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวให้ไปดูก่อนนะครับ โอเคเนาะขึ้นโฆษณาก่อนนะครับเพื่อความทำให้ความเข้าใจของท่านผู้ชมได้แจ่มนะครับผมเนาะ รอสักครู่นะครับผมนะโฆษณาก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีประมาณสิบวิอ่าสามสิบวิอะไรพวกนี้เนาะโฆษณาอ่ามันก็จะนานหน่อยนะครับผมเดี๋ยวว่ารอสักครู่ก่อนนะครับ โอเคปิดปุ๊บนะครับผม โอเคนะผมโฆษณาขึ้นปุ๊บเหรียญที่เราอาจะได้มันก็จะคูณสองไปด้วยนะครับผมเหรียญที่เราจะได้ก็คือเมื่อกี้ได้เหรียญสิบหกใช่ไหมมันถ้าเราดูโฆษณามันก็จะขึ้นไปเท่าไหร่สามสิบสองนะครับผมแล้วก็มันก็จะขึ้นตรงเงินดอลลาร์ที่เราจะทำการถอนด้วยก็คือเห็นไหม มันก็จะขึ้นอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับผมก็ถือว่ามันเป็นอย่างนี้ในการเงื่อนไขในการถอนของเงินดอลลาร์มันเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าส่วนในการ วิธีในการทำงานอื่นก็จะมีอยู่ตรงนี้ก็คือมีจากการขุดทองตรงนี้นะผมแต่ว่าวิธีในการทำงานอื่นก็คือไปดู อยู่ตรงนี้นะผมให้เรากดไปที่ อ่า ให้เรากดตรงนี้นะครับผมอ่าให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ ให้เรากดไปปุ๊บมามันก็จะมีให้เราหมุนอะไรพวกนี้นะผมเล่นเกมอะไรของเขาประมาณนี้มันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดอันนี้ให้เรากดไปนะผมก็มีให้เรารู้ว่าเราจะได้ยังไงเนาะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญห้าดอลลาร์สิบห้าดอลลาร์อะไรพวกนี้นะผมแล้วก็มัน เรา <laughs> เสร็จปุ๊บมัน มันล็อกอินประจำวันมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะผมว่ารางวัลอะไรวันที่หนึ่งได้ห้าวันที่สอง สาม สี่ ห้า หกถึงเจ็ด อันนี้ให้เราดูโฆษณาให้เราก็ดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับผม ส่วนในการทำงานก็ประมาณนี้นะครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปเราไปเวอร์ชันต่อไปต่อไปเลยนะครับผมก็ ส่วนในของการเชิญเพื่อนส่วนในการเชิญเพื่อนเราให้มาตรงนี้นะครับผมช่วยเชิญเพื่อนนะ เชิญเพื่อนให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะกดปุ๊บนะครับผมลิงก์ลิงก์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ลิงก์ของเรานะครับผมลิงก์เราแล้วก็ลิงก์เราอยู่ตรงนี้ส่วนรหัสเชิญก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนการเชิญเพื่อนแต่ละครั้งเราก็จะได้อยู่ที่อ่า ยู วี Cap อ่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมแต่ว่าอ่าคนที่เราเชิญหรือว่าอ่าคนที่ใช้ลิงก์เราสมัครก็จะได้อยู่ที่หกร้อยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นะครับผม <laughs> อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผม อาร์ ยู วี นะครับผม <laughs> ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันว่าคนที่อ่าเชิญคนที่เราเชิญนะผมจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แต้มหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเราได้หกร้อยแต้ม น่าจะเป็นคนที่เราเชิญอ่าสมมติว่าผมเชิญคุณคุณจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย อ่าเหรียญนะครับผมแต่ว่าผมจะได้อ่าค่าเชิญจากคุณคือผมเป็นคนเชิญคุณผมผมจะได้อยู่ที่หกร้อยเหรียญ ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมโอเคต่อสักครู่นะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนลิงก์เชิญแล้วก็รหัสแนะนำในการเชิญก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็เราให้กดไปเห็นตรงที่เงินดอลลาร์นี่มินี่ไหมครับก็มันมันจะมีคำว่าเกมแล้วก็เงินดอลลาร์เนาะเรากดไปที่เงินดอลลาร์นี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะมีอยู่ที่เท่าไหร่ เราใช้แต้มเราใช้เหรียญก็คือ สองแสนสี่พัน เหรียญแลกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็ใช้เหรียญห้าแสน ไม่ใช่ห้าแสนดิ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับผมเพื่อแลกสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ใช้ สามแสนหกหมื่น แลกสามร้อยบาทเนาะ ก็จะมีการแลกตรงนี้เป็นเงินบาทนะครับผมไม่ใช่เงินดอลลาร์ถ้าเงินดอลลาร์ก็จะมีอยู่ข้างบนนะครับผมเป็นเงินดอลลาร์นะครับผม ถ้าเราเป็นประเทศไทยเราให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับผมเนาะส่วนในการถอนก็จะไปประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ แอปนี้ถามว่าถอนได้จริงไหมผมได้ทำการถอนมาแล้วถือว่าจ่ายจริงแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการถอนหน่อยเพราะว่าผมเงินที่จะเข้าอ่า PayPal ของผมก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าวันนะครับผมเงินถึงจะเข้านะแต่ว่าถอนได้จริงไหมก็ถอนได้จริงแต่ว่าแอปวันนี้เป็นการหารายได้เสริมนะครับอย่างเดียวนะผมเพราะไม่ใช่ในการอ่า อ่าหารายได้หลักนะครับผมเนาะก็ท่านผู้ชมที่ต้องการมาเล่นหรือว่าอยากมาเก็บก็มาเก็บได้ผมส่วนในการเก็บเงินดอลลาร์นี้เก็บง่ายไหมเก็บง่ายมากครับผมผมเก็บ ถ้าเก็บจริงๆครับผมวันเดียวก็สามารถได้สี่ร้อยดอลลาร์เลยนะครับผมแต่ว่าในเงื่อนไขในการถอนก็จะถอนได้ยากหน่อยนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมวิธีในการเล่นอะไรพวกนี้ถ้าให้ท่านผู้ชมมาลองดูการศึกษาก่อนนะครับผมว่า ท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆจะเล่นไหมนะครับผมถ้า ท่านผู้ชมจะเล่นต่อก็โอเคแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ต้องการจะมาสมัครเลยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมเนาะเพื่อทำการง่ายสุดก็คือกดลิงก์มาเลยนะครับผม ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมเว็บแอปนี้ไม่มีการลงทุนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมเล่นฟรีนะครับผมก็ถอนเข้าจริงได้นะครับผม โอเคก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง money PS นะครับผมเพื่อรอข่าวสารข้อมูล ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย